ครับ สวัสดีครับ FC ครับผม วันนี้เรามาดูแดดครับ ลงโพสต์เมื่อคืนนี้ก็เลยได้มีเนื้อคู่แล้วครับ ส่งลงใต้ครับผมครับ ยืนยันว่าเครื่องดีไหมชุดสีสวยไหมอะไรไหมประมาณนี้ก็เลยทำคลิปเป็นวิดีโอแล้วก็เป็นหลักฐานไว้แล้วก็รีวิวสินค้าให้ดูครับอ่ะสตาร์ทเครื่องได้ครับ เครื่องยังไม่เคยสตาร์ทครับจอดไว้นานมาก ครับเครื่องเงียบครับ เดินเบานิ่งมาก ครับผมชุดสีสวยครับป๋าครับเดี๋ยว test ระบบเกียร์อะไรให้ดูเลยครับผมอ่ะโอ้ยกยกครับยกยกไปแล้วครับผมโอ้โหตัวนี้เล่มชุดโอนครับผม ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ100 เมตรครับ200 เมตร บ้ากล้องจับไม่ทันครับผม ครับเครื่องดีมาก ถ้าในสนใจก็โอเคครับสกูปปี้ครับตัวเก่าตัวใหม่ล้อเข็นน้ำรถพ่วงข้างนี้ครับครับ ขอบคุณ FC ที่กดติดตามแล้วก็อุดหนุนตลอดมาครับผม ครับ ขอบคุณครับผม